คนครับสวัสดีครับทุกคน ทุกคนเห็นชื่ออะไรแวบๆด้านหลังทุกคนเห็นไหม ชื่ออะไรน่ะ ชื่ออะไรน่ะ เฮ้ย อ้ำ เมื่อ พลังแห่งสายฟรี มันไม่สามารถ ที่จะสุ่มแล้วมันได้ เราก็ต้องใช้ พลังแห่งเงินตรายังไงล่ะ ผมสุ่มไป 80 90 B ไม่ได้สินะ ซื้อแม่มเลย ฮ่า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  ฮิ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  ก็ นั่นแหละนะ ตึงเกินตึงเกิน2ตัว อี แม้จะไม่ได้สุ่มแบบ เราได้ด้วยตัวเองคือมันอาจจะไม่ภาคภูมิใจนะแต่นี่คือ เก็บเงินจนได้ด้วยตัวเอง นะ ก็ค่อนข้างภาคภูมิใจเหมือนกันก็ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะทุกคนนะก็ โคตรตึงอ่ะต้องเอาไปอวดจะละต้องเอาไปอวดนะทุกคนต้องเอาไปอวดนี่ จริงแล้วมีตัวอีกตัวนึงด้วยนะแต่คือแบบ ผมเอาไปแลกแล้วก็บวกกับเงินอ่ะคือแบบ โอ้ ดู คนแบบเดี๋ยววางเนี่ย ตึงว้าวทุกคนดู 1.8 billion กิม ไม่มีทาง ไม่มีทาง เราไปซื้อมาค่อนข้างแพงไม่มีทาง ตัวละ 1,200 นะก็บวกเพชรไป 4B อีกตัวนึงก็บวกเป็นตัว 85B เป็นตัวใช้ Robux 400 4,999 ก็ดูเอา เนี่ย นะ โคตรตึงปะล่ะ Pet Simulator สินะ เมื่อ ผมใช้ไม่ได้ ก็ นั่นแหละดวงมันใช้ไม่ได้เพราะผมก็ไม่มี game pass เหมือนกันเพราะผมไม่อยากเติมเท่าไหร่ game pass เติมไปมันก็ช่วยนะแต่ มันก็ไม่ได้ช่วยให้ได้แมวแล้วนะ ก็ตึงๆอ่ะ ก็เอามาแอกใหม่แล้วกัน นะ โคตรตรงโคตรตึงเอ้ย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  เฮ้ยแมวนะ เห็นไหมทุกคน หยุดเทรด เฮ้ย ปาด โคตรตึงโคตรตึงดู ตึงนะตึงนะ แหลก โอ้แหลก ก็นี่แหละนะ เกมพาร์ทผมคือแบบ ดู ไม่มี มีกระเป๋า เปิดไข่ นี่มีแค่นี้นะ game pass ที่เหลือก็ไม่มีละ เดี๋ยว มี game pass อันนี้อยู่ในโลกด้วยเหรอ ยังก่อน ตอนนี้ใส่สัตว์ได้11ตัว11ตัวป่ะ11ตัว <laughs> โคตรตึง เอาสัตว์ออกนิดหนึ่ง ไม่ชอบตัวนี้ไม่ชอบซานต้าเก็บไว้เก็บไว้ ใครอยากได้ผมแจกนะผมแจกได้นะแจกซานต้าเรนโบว์ สำหรับใครที่อยากได้ก็ กดติดตามไว้ คลิปต่อไปแล้วก็ ทิ้งชื่อเฟซไว้ใต้เมนนะ ซานต้าเรนโบว์ เอาไปตัวเดียวพอ แบ่งให้คนอื่นบ้างผมก็มีไม่เยอะนะ ตึงตึง ตึงตึงเหมือนกัน ก็ นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับทุกคนนะครับก็ ไม่รู้สิว่าผมจะพูดอะไรแต่ผมรู้สึก ดีมากคือวันนี้ผมได้ไอ้เจ้า แมวอ้วนตัวนี้มา กับ นี่ โคตรตึง ผมต้องซื้อสเก็ตบอร์ดแล้วไหมสเก็ตบอร์ดเว้ยกดโดน นี่คืออะไร เนี่ย ตรง100,000 Robux โอเค เอ๊ะเหมียว เหมียว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะสำหรับใครที่อยากได้ เจ้า ซานต้าเรนโบว์นะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีอยู่12ตัวนะทุกคนนะก็ คอมเมนต์ไว้ และ ชื่อเฟซทิ้งชื่อเฟซ ชื่อเฟซผมคือไงล่ะใครเป็นเพื่อนนะก็จะเป็นรูปแมวเหมือนปก ชื่อเกมผมเลย CMZ TV ปกเหมือนกันก็ สำหรับใครที่อยากได้ซานต้าก็ คลิปต่อไปผมจะมาแจกนะทุกคน ก็ให้คอมเมนต์ไว้ ว่าใครอยากได้ซานต้า สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรละ ตึงๆนะ ตึงๆ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย ไอ้เวรนี่ ปกคลิปตู ปกคลิปตู สแปมข้อความทำไม ขอปกคลิปสักนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยอยากจะตัดเท่าไหร่ เอ้ย ภาคภูมิใจกับตัวเองเหลือเกิน 2,000 กว่าบาท บวกกับเพชร บวกกับทุกอย่าง หมดแล้วทั้งตัว อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ และ กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และ ไม่พลาด ซานต้า เรนโบว์ นะ ปกคลิปนิดนึง ตึงๆครับ ตึงๆครับ มีอะไรบ้างครับในนี้ ก่อนไปขอดูหน่อย เอ้ย ซานต้าเพิ่ม ซานต้าเพิ่มทุกคน ใครอยากได้ก็เนี่ย ซานต้าเพิ่มแล้วก็นับเอาเองนะว่ามีเท่าไหร่ แต่ผมแจกหมดเลยนะ ซานต้าไม่ต้องห่วง ถ้าไม่ทักมาก็ ไม่ใช่ไม่ทักมา ถ้าไม่ อะไรล่ะ เดี๋ยวทักไปแหละ ทิ้งชื่อเฟซแล้วกดติดตามไว้ นะ คลิปต่อไปก็จะมา ทักหาจะๆเลยนะว่าใครได้ สำหรับใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจ ผมก็จะมีแจกตลอดตลอด ต่อไปเรื่อยๆ นี่ ซื้อไว้ก่อน ซื้อไว้ ยังไม่หมดอีกเหรอ ไม่หมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้ก็ ครับ 157 โอ้ย 157 เพชรก็ไม่ค่อยจะเหลือละ เหลือแค่ 6B แล้วทุกคน ผมเศร้าจังเลยทุกคน ผมรู้สึกเศร้า ไป บ๊ายบาย